เจ้าเนี่ยไปลักปลาเขา
โอ้นี่ละ
<laughs> นี่ครับอยู่กับทีมงานสอสุภาพงศ์ครับ
มองไหนปลาแท็ก กับกูนี่ละบ่
<laughs> กำลังหากับเกียมยังมือแรงครับ
หากูมีคนขั้วหรอกครับ นี่ถึงยังนี่
โอ้โอ้โอ้ มีแต่ใส่งามๆเลยเด้อ
ใส่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาไปถึงได้ดิ
จังวายล่ะโอ้หาคอมันจะสิยัดใส่ขี้ตมซะนะ คือสิบักอ้วนเอาปลาใหญ่เป็นตัวเดียวมื้อ <laughs> คือสิใหญ่สุดแล้วนั่นเนาะ
บ่พอเนาะ
บักอ้วนวันให้ได้ไหม โอ้ เอียนเอียนเอียน เจ้าของทีมาเห็นโอ้ดับแนวแล้วปลากู
บอกให้หวานให้บอกให้เปิด
<laughs> เจ้าของทีบอกให้ว่านเอาเด้อหามว่านเอากันอยากกินว่านเอา
ไม่หวานสาเลย
เจอทีมงานดับแนวเลยวะ
อันนี้
เออ
นี่จะปลาล้นเหรอตัวแตก
เจ้าของทีว่า โอ้ดูดูดูโอ้ปลารด ปลารดมันมักอยู่กับดินทรายเนาะ เอาเลยได้หำวานกินเลยมาสั่นวานอยู่2-3 มื้อครับ มื้อที่4เท่านั้นแหละครับ เป่งน้ำจับเลยวะ <laughs> โอ้โหโอ้ ครับกำลังจอดถ่ากันอยู่ครับ ตัวแรงก็ได้มาแล้วครับนี่
เดี๋ยวเราซอสเข้ามา
ครับ มันเศร้าแต่หมองเก่าบ่ทันได้ย้ายไปไสอยู่ไหม ตัวหมูนั่นว่าแล้ว <laughs> โดดออกอีกก็จับอีก
โอ้ยเบนซ์สู้ขับมอไซค์มาเลยเหรอ เบนซ์แล้วใครขับรถหกล้อมึงอ่ะ นี่เหรอ
โอ้นี่มีแนวผ้าเป็นร่างขาดีแล้ววะ สุดบูมครับ นี่ครับจักเลิกบ่เลิกกับสุดบูมอ่ะ บ่เบิดง่ายเนาะ
โอ้ ปลาเข็งโคตรหลายเลยวะ
โอ้ ขนาดบ่อส่ำนี้ยังขวดส่ำนี้ ขวดปานนี้
จับปลารดเลย เดี๋ยวเจอจับปลารดเลย โอ้ย เนี่ยมึงซื้อก็
เดี๋ยวเมียด่า
จะไปโดดสระน้ำฝนอยู่เนี่ยผม เขาให้โดดนะ โดด
พอดีเราจับปลาเสร็จเราก็ไปโดด
ฝากถึง FC หัวบักแข้งเด้อ ได้สูบน้ำออกแล้วเด้อ มื้ออื่นสูบบ่มีน้ำเล่นแล้ว <laughs> นี่ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ทีมงานเฮานำครับผม
เราได้กินดีมาดิ